พวกเขาจะตอนนี้ลูกพร้อมแล้วนะ
มาแล้วมาแล้วโอ้
ไม่แพ้นะคะ
มาแล้วโอ้โห
สิงโตทะเลนั่นเอง
เออ
ออกมาแล้วสองตัว
ตบมือตบมืออีกด้วย
นะคะสองตัวนี้ค่ะเป็นเพศผู้แล้วก็เพศเมียนะคะตัวนี้ชื่ออะไรกันบ้างเดี๋ยวแนะนำตัวกันสักหน่อยแล้วกันเริ่มจากด้านซ้ายมือท่านผู้ชมตัวเล็กๆน่ารักตัวนี้เป็นแมวน้ำเพศเมียนะคะนี่ก็โตเต็มที่โตเต็มวัยกันแล้วนะสาวน้อยของเราตัวนี้ชื่อน้องกอไผ่ค่ะมาพร้อมกับคุณบุญชู
น่ารักน่ารัก เออตบมือด้วยตบมือด้วย
น้องกอไผ่นะคะ
โอ้น่ารักมากเลยน่ารักมากเลยจ้ะท่านผู้ชม
และตัวใหญ่ค่ะตัวนี้เป็นแมวน้ำเพศผู้นะคะตัวนี้เป็นลูกนะ
การแสดง ความสามารถของสัตว์นะจ๊ะที่สวนสัตว์นครราชสีมานะจ๊ะท่านผู้ชม
ตัว ใหญ่กว่าเพศประมาณ 2 ถึง 3 เท่าเห็นได้อย่างชัดเจนเลยสำหรับของเราตัวนี้ชื่อว่าพี่
สวนสัตว์โคราชเนาะก็เป็นการแสดง แมวน้ำนะจ๊ะท่านผู้ชม
พร้อมกับคุณเจนนี่
โอ้ตบมือตบมือด้วยรู้จักตบมือด้วย
นี่ นะคะ เราเสียงดังดีนะตัวใหญ่ก็ยิ่งใหญ่นะคะอ่ะได้ตัวเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราดูความสามารถของพวกเขากันเลยดีกว่าเริ่มที่ความสามารถแรกค่ะเราจะเล่นบอลส่งกลมซึ่งอุปกรณ์สร้างพื้นฐานทุกตัวทำได้แน่นอนนะคะมาดูที่ดีเก็บลูกบอลกันหน่อยลูกบอลลูกกลมๆหนึ่งลูกกูก็โยลงน้ำไปเลย และเรามา
มาแล้วโอ้มาเก็บลูกบอลมาเก็บลูกบอล
ตอนนี้มีเพชรตามไป
อ่า
นะครับไปลองลูกบอลมาแล้วมาแล้วมาขึ้นบอลไปแล้วและก็ลูกบอลไปเก็บเข้าที่
เออ เออเข้าด้วย
สุดยอดเลยในการ
โอ้น่ารักมากน่ารักมาก
เรียนไม่ได้การเก็บ เรียบร้อยเลยนักเรียน
อ้าวขึ้นแท่นแล
เราต้องรู้จักการ
้วรับรางวั
ในการเรียนลูกบอลข้ามรั้วข้ามสิ่งกีดขวางเราเรียนเพื่อความรู้จักให้ข้ามรั้วด้วยกันแต่ก็ตั้งแต่ลูกบอลค่ะแมวน้ำพวกเขาต้องใช้เวลาในการฝึกนานมากประมาณ3-4
ลนะ
เดือนและกว่าจะมาแสดงได้ในรูปแบบนี้ก็ผ่านการฝึกตัวไม่ต่ำกว่าปีจนถึง2 ปีกันเลยทีเดียวเอาละเราสู่ค่ะไม่โอกาสพร้อมต่อไปพร้อมแล้วนี่มาเลยค่ะรับลูกบอลไปเลยหนึ่งลูก ได้ลูกบอลแล้วต่อไป
เออรับลูกบอลปึ้มอุ้ย
ตัวที่สองต่อไป
ปึ้มโอ้โห น่ารักน่ารัก
มาเลย
เออ
ตัวที่สี่ตัวที่สี่ห้า
อุ้ยน่ารักมากเลยอึ๊บเอ้
ตีตัวไป
ยอุ้ยกลับมาอีกกลับมาอีกเอ้ย
ตีลูกบอลไปด้านหน้า
โอ้โห
และก็รีบวิ่งไปรับกันนี้แน่นอนของเราคล่องแคล่วมากเลยสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายเลย
เอ้ยน่ารักแท้อึ๊บ อึ๊บเออ เอาขึ้นแท่นแล้วตบมือให้หน่อย
ทำได้ดีค่ะสาวน้อยของเราร่างกายทรงตัวดีสมาธิดีเยี่ยมกันเลยทีเดียว
เป็นการแสดงแมวน้ำนะจ๊ะที่สวนสัตว์นครราชสีมานะจ๊ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวเรามาดูกันต่อน้องก็ไปมากระโดดเล่นกัน
ท่านผู้ชมท่านใดนะจ๊ะอยากเบิ่งการแสดงแบบนี้ก็มาได้ที่สวนสัตว์นครราชสีมาเด้อจ้ะท่านผู้ชม
เป็นการกระโดดลอดห่วง และเรา ก็มีศัตรูแล้วเราก็เรียกเหยื่อศัตรูของแมวน้ำได้แก่ฉลามวาฬค่ะก็คือสิงโต
ไปดูตัวใหญ่กัน อู้เอาตัวเล็กตัวเล็กจะเล่นอะไรอุ้ยเตรียมรออุ้มมุดน้ำแล้ว
เลยนะคะน้องก็ไปทำการกระโดดลอดห่วงห่วงก็มาเป็นเพลง
จะรอดห่วงจะรอดห่วงแล้ว
เลย มาดูว่าสาวน้อยของเราจะลอดได้สักกี่ห่วงพร้อมแล้ว1 2 3มาเลยสาวน้อยของเรากระโดดลอดห่วง
ไปแล้ว อึ๊บปึ๊บโอ้
สวยงาม การกระโดดลอดห่วงคือการกระโดดพุ่งตัวไปด้านหน้า
มาแล้วมาแล้วมาตั้งหลักแล้ว
อีกสักหนึ่งรอบสาวน้อยเรา
<laughs> มาตั้งหลักแล้ว
1 2
ซ้ำไป
อีกหนึ่งรอบ
อึ๊บเอ้ย
สวยงามมาก
ไปแล้วไปแล้วไอตัวพี่ตบมือให้ทุกรอบเลยตัวพี่ตบมือให้ตัวน้องทุกรอบเลย
เก็บที่นั่งที่เรา เยี่ยมมากเลยนะสำหรับสาวน้อยของเรา นะคะเอาเราลดขนาดห่วงลงหน่อยให้พี่โชว์ความแม่นยำด้านสายตา
ดูตัวใหญ่บ้าง
กับการรับห่วงยางห่วงยางหลายห่วงเลยพี่เราก็บอกนะคะ
มาดูตัวใหญ่มาดูตัวใหญ่
มาดูว่าพี่บีของเรานั้นจะรับได้สักกี่ห่วงพร้อมแล้วห่วงที่หนึ่งมาเล
รับ
ย
ปึ๊บอุ้
นี่นะคะห่วงที่สอ
ยหัวรับหัว
งนี่ห่วงที่สามนี่
อึ๊บเอ้ย ฮึบ
ห่วงที่สี่มา
ฮึบ
ไปแล้วห่วงที่ห้าห่วงสุดท้ายนี่แหละ
ฮึบ รับห่วงรับห่วง รับได้หมดอู้ตบมือ
เราดูกันนะคะกับพี่บีดวงตาของแม่น้ำอยู่ด้านข้างนะดวงใหญ่กลมโต มองเห็นในรอบนี้ค่ะเปิดตาสองแข้งสามารถละลายน้ำได้เป็นอย่างดี ในสองตัวเล่นอุปกรณ์เดียวกันค่ะอุปกรณ์เดียวกันเล่นพร้อมกันนะกับการโยกย้ายใส่ของฮุลาฮูปของเรามาดูว่าเป็นอุปกรณ์เหมือนกันแบบนี้ลีลาการเล่นของเขาจะเป็นยังไงทั้งสองตัวพร้อมแล้วก็ลุยกันเลย
ฮึบโอ้ฮูลาฮูปฮูลาฮูป โอ้ตัวเล็กก็เก่งเว้ยตัวเล็กก็เก่ง ตัวใหญ่ โชว์หางโอ้ยหล่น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  หล่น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 เอ้ยเอาดูตัวเล็กเอาดูตัวเล็กดูตัวเล็กโอ้โหยกหางยกหาง ยกขา โอ้ยหล่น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  โอ้หล่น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 โอ้ไหวไหมไหวไหมไหวไหมโอ้ไหวไหวโอ้ไป โอ้น่ารักน่ารักโอ้ยหลุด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  เอาจะหล่นแล้วจะหล่นแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยหล่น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  เออยังไปได้ยังไปได้ยังไม่หล่นไม่หล่นโอ้โหเก่งมากโอ้ยกหาง โอ้เก่ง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 อ่ะดูตัวน้องดูตัวน้องโอ้โห เก่งทั้งสองตัวเลย ดูตัวใหญ่ดูตัวใหญ่โอ้ เก่งเก่งโอ้ โอ้
อย่าดูนะ เดี๋ยวดูเมื่อยไว้นะ
โอ้เก่ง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 โอ้ยกหางโอ้โห เก่งเก่งโอ้โห เก่งมากเก่งมากโอ้น่ารักน่ารักเป็นความสามารถของสัตว์เนาะจ้ะท่านผู้ชมของแมวน้ำเนาะจ้ะ โอ้ตบมือตบมือให้ตัวเอง
กับพี่น้องการเพื่อการใส่ของนะคะ
<laughs> ตะกร้ออ้าวไปแล้วไปแล้วปุ๊บอ้าวว้า
และ เร็วประมาณ
ว
40-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะกลิ้งหน้าใช้การว่ายแบบที่กลับใช้การบังคับพี่ตา เอาล่ะพี่ๆของเรารับอุปกรณ์ไปแล้ว
โอ้เอาตามตะกร้อมาบ่ให้ตะกร้อตกจ้ะโอ้
วางต่อ
ถือตะกร้อมาบ่ให้ตะกร้อตก
พี่ของเราไปรับกระเป๋ามาด้วย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ
แกห้น้าแกเลยไม่ขยายร่วงอยากให้หล่นไอ้นี่วางต่อ
โอ้
ไว้ได้ยังไง
อาโชโอ้โห
อุปกรณ์สองชิ้นก็ไม่ได้ติดกันด้วยค่ะไอ้ที่วางเราเอามาแอบหาได้เรื่องเลยถึงหมดกัน
อึบอึบอึบโอ้เก่ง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 โอ้ย โอ้ยนะเอาตัวเล็กตบมือให้พี่ด้วย
ทำได้ดีค่ะพี่
<laughs>
นะคะเลี้ยงลูกบอลใช้เวลาแค่ 2-3 เดือนนะคะแต่ไม้สูงนี้พี่ใช้เวลากว่า1 ปีเลยทีเดียวมาเลย
อ้าวไปแล้วตัวน้อยไปแล้วเฮ้ยโอ้ โอ้ตัวพี่ตบมือให้อย่างดังเลย
ไอ้
ตัวพี่ตบมือให้อย่างดังเลย
น้อง ไอ้
อ้าว
มีแถมว่าอย่างนั้นเลยนะคะรอบนี้รอบท้ายสาวน้อยตัวใจดีมีแถมพร้อมแล้ว1 2 3ไปค่ะน้องกอ
อึ๊บ ไปแล้วเอ้ยโอ้ตัวพี่ตบมืออย่างดังเลย
สวยงามมากค่ะน้องกอยค่ะอะไรลูกจะนั่งไปตรงนั้นนะลูกนะคะกลับมาที่เจอค่ะไปหาเชิญเชิญนี่นะน่ารักโอ๊ย
โอ้ยเจ็บขาเจ็บขาเอาแกล้งเจ็บขา โอ้ยแกล้งเจ็บขาก็เป็นเบ้อเป็น <laughs> เอาเวียนหัวเอาแกล้งเจ็บขาโอ้โห
เวียนหัวนะคะ กระโดดรอบเดียวก็นิ่งแล้ว นะ
น่ารักมาก
เดินเซเลยแต่ถ้าเราขึ้นมาค่ะนะคะไม่ได้เวียนหัวแต่อย่างใดค่ะให้เห็นการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวของที่พวกเขาเอาอีกหนึ่งมาค่ะรอบ
ดูลูกบอล
ท้ายใจดีแถม
ดูแมวอ้วนแล้วก็ดูลูกบอล
หนึ่ง กับการกระโดดออกพี่ปีนะคะ อ่ะอีกหนึ่งรอบพี่จ๋าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไปเลย
นี่ลูกบอลตรงนี้กับแมวกับแมว หนึ่งสองสามมาเลยอึ๊บปึ๊บปึ๊บเออ
อีกรอบคราวนี้ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะคะพี่ของเรากระโดดที่สูงแล้วก็สวยงามมาก และก็โอ้ลูกบอลทั้งสองรอบเลยค่ะพี่บีคะดีใจไหม
เอ
นี่
อตบมือเสียงอย่างดังเลย
ดีใจอยู่แล้ว ค่ะ